Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ตัวนี้รุ่นรองท็อปเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยได้เลยนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ตัวนี้รุ่นรองท็อปเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะ ใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์ต้องบอกเลยว่าผ่อนสบายสบายเบาๆเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นรุ่นรองท็อปนะ ด้านหน้าไฟฮาโลเจนค่ะ อ่ะกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมมีชุดแต่งมาให้รอบคันแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้พร้อมค่ะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด นะ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้ว จัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้ คันนี้ติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันนะคะ กันสาดด้านบนมีมาให้พร้อม ส่วนด้านหลังค่ะ ติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยค่ะ รอบคัน มีกล้องมองหลังมาให้พร้อม เรียกได้ว่าคันนี้พร้อมใช้งานกันไปเลยอ่ะส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันฝาท้าย นะคะ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะคะ ห้องเก็บสัมภาระนี่กว้างสุดๆเลยนะคะ สุดแขนเลย อ่ะ สุดแขนเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เพียบๆเลยนะ แล้วก็มีถาดรองมาให้พร้อม อ่ะ ด้านล่างก็จะเป็นยางอะไหล่ แบบนี้เลย เครื่องมืออุปกรณ์แม่ลงแม่แรงพร้อมเลย นะคะ เดี๋ยวปิดฝาท้าย อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้ใส่ชุดแต่งมาให้รอบคันนะคะ สกงสเกิร์ตเรียบร้อยแล้วรอบคันเลยนะคะ ส่วนภายใน ภายในนะคะจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ กระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้แบบนี้นะคะ เปิดปิด กระจกออโต้แบบนี้เลย อ่ะส่วนภายในตรงนี้นะคะ มาดูเนี่ยพวกช่องแอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของเดิมตัวพวกตัวนี้เขาจะติดเพิ่มมานะ แล้วก็ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction ค่ะตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล อ่า จอนะคะ เป็นจอเดิมติดรถ ค่ะ คอนโซลหน้าสวยๆ พร้อมๆ มาให้แบบนี้เลย อ่า แล้วส่วนเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ไม่มีรอยขาดนะ ไม่มี รอยบุบ ไม่มีรอยหยุมนะคะ แล้วก็ เบาะสามารถ เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับสูงต่ำได้แบบนี้เลย ค่ะ ส่วนบนเพดงเพดานนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยมือ ไม่มีรอยขาดนะ ไฟฟืนติดหมดแอร์เย็นสบายนะคะ ภายในตัวรถ ด้านหลังตัวรถนะคะ เบาะตัวนี้ปูพรมสีแดงมาให้สวยๆ พร้อมๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วน ฝาโปร่งเดิมๆเลยนะ ตัวนี้เครื่องเบนซินนะคะ ตัวนี้มาด้าเครื่องเบนซิน หนึ่งพันสามร้อยซีซี สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะ อ่าแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ได้ยาวๆเลย คันนี้นะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect เป็นตัวรองท็อปเนอะปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล คันนี้ราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท อ่า สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ในราคานี้เนาะซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ ลูกค้าท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์คันนี้พิเศษกันไปเลยนะคะ ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยได้เลยนะคะ เจ็ดสิบสอง งวด หกสิบ งวดได้หมด ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามกับปาล์มโดยตรงนะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เท่านั้นนะคะ สนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ